สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนีคดี สิบเก้า ปีคิดว่ารอดแล้วนั่งรถไฟกลับบ้านสบายใจเจอดักรวบคาสถานีเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์ผบกรฟ.เปิดเผยว่าพันตำรวจเอกขวัญชัยพัดรักผกกสองบกรฟ.ร่วมกันจับกุมนายณรงค์เกิดเลอายุ ห้าสิบสอง ปีชาวจังหวัดราชบุรีตามหมายจับศาลจังหวัดราชบุรีที่จจาน หนึ่งสี่ห้าทับสองห้าสี่เก้า ลงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าสี่เก้า ในความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธมีดจับกุมได้บนขบวนรถด่วนพิเศษที่ หนึ่งสี่ เส้นทางเชียงใหม่กรุงเทพขณะจอดที่สถานีรถไฟศิลาอาดตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้เคยก่อเหตุทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายมาแล้วหลังถูกจับได้ต่อสู้คดีอยู่ประมาณสองปีก็พ้นผิดออกมาจนวันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าสี่ห้า เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็ได้ทะเลาะวิวาทกับกลุ่มวัยรุ่นที่สถานีรถไฟเจ็ดเสมียนตนสู้ไม่ได้จึงใช้อาวุธมีดแทงเข้าไปที่คู่กรณีก่อนวิ่งหลบหนีไปแล้วมาหลบซ่อนตัวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดพัทลุงก่อนจะมาหลบซ่อนตัวที่จังหวัดลำพูนเป็นเวลา สิบเก้า ปีจนถึงปัจจุบันคิดว่าหมายจับน่าจะขาดอายุความแล้วจึงเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดราชบุรีโดยมากับรถไฟจนมาถึงที่สถานีรถไฟศิลาอาดก็ถูกตำรวจรถไฟจับกุมเบื้องต้นส่งผงสสภ.โพธารามจังหวัดราชบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ